สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ มาอย่างง่ายๆเลย วันนี้มาทำอาหารเช้าให้ทุกคนทานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป้ก็คือเตรียมแก้วนะคะ อันแรกเนาะ เตรียมแก้วค่ะ ต่อมาค่ะ ใส่บอดี้คีค่ะ บอดี้คีเนี่ยคือเป็นอาอาหาร ที่มันสามารถทดแทนมื้ออาหารเราได้เลยนะคะ โอเค วันนี้มาชงกันให้เห็นเลยเนาะว่า วันหนึ่งตอนช่วงเช้าเนี่ยอาหารเช้าของเป้เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบซองเนี่ยนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นผงนะคะ แต่เป็นกลิ่นของกาแฟนะคะ เขาเรียกว่าบอดี้คีค่ะ เขาเรียกบอดี้คีรสกาแฟ โอเค ไปเทลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ไปใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว ว่าอย่าให้เหลือนะคะ เสียดาย โอเคค่ะ ต่อมาค่ะเป้ก็จะบำรุงตัวเองด้วยโปรตีน เพราะร่างกายของคนเราส่วนใหญ่ จะบอกว่าทั้งทั้งร่างกายเลยเป็นโปรตีนนะคะ เป้ตักโปรตีนหนึ่งช้อนค่ะ โปรตีน All Plant ค่ะ หนึ่งช้อน ใส่ลงไปนะคะ จริงๆแล้วอาหารเช้าไม่มีอะไรยากเลย เป็นอะไรที่ง่ายๆมาก แล้วก็จะบอกว่าสามารถตอบโจทย์ทุกทุกคนได้ โดยที่ว่าสามารถตอบโจทย์ได้ที่ว่ามันมีความรวดเร็วนะคะ แล้วก็สารอาหารครบด้วยสิ่งสำคัญ อีกตัวนึงค่ะที่แบบว่าขาดไม่ได้คือโปรตีนชาเขียว โปรตีนชาเขียวนี้ก็คือช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะ ต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆ คือคุณสมบัติของชาเขียวนี่บอกได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้ได้เรียนรู้จริงๆเนี่ยบอกเลยว่าชาเขียวเนี่ยช่วยเราได้เยอะมากเกี่ยวกับ คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ สิ่งสำคัญค่ะของเราคือ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเห็นไหม คอเลสเตอรอลก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าคอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีผลดีกับร่างกายเราอยู่แล้วค่ะ เป็นเลยแนะนำโปรตีนสองตัวนี้นะคะ โปรตีน All Plant กับโปรตีนชาเขียวค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ลองใช้กันนะคะ จริงๆแล้วจะบอกเลยว่ามันสามารถตอบโจทย์และทำให้ทุกคนเนี่ยอิ่มได้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้คือเขาเรียกว่า Double X Double X ตัวนี้คือเป็นวิตามินเกลือแร่ที่เป้เองก็ไม่เคยขาดเหมือนกันสักวันหนึ่งนะคะ บอกไว้เลยว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบทานผัก พอไม่ทานผักแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญคือร่างกายเราเองอ่ะมันก็จะไม่ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอถูกไหมคะ แต่ถ้าเราเนี่ยได้ทาน Double X ไปแล้วเนี่ย ตัวนี้มันแทน เอ่อพวกผักต่างๆที่เราไม่ได้ทาน พวกผลไม้ที่เราไม่ได้ทานนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญด้วยมันมีไฟโตนิวเทรียนค่ะ มันเป็นตัวนี้มันเป็นลักษณะของสารอาหารที่ได้จากสมุนไพรได้จากพืชของเราเองนะคะ ถ้าไงก็ฝาก Double X ไว้ด้วยนะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองทานนะ สุดยอดจริงๆค่ะ เราจะบอกเลยว่าร่างกายเราไม่เพลียนะคะ แล้วช่วยส่งเสริมร่างกายเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อีกตัวนึงที่สำคัญก็คือ วิตามินซีค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นยุคนี้ด้วยเราจำเป็นต้องดูแลตัวเองมากๆนะคะ สิ่งสำคัญคือว่าให้ห่างไกลเลยอ่ะต้องทานวิตามินซีเพื่อบำรุงนะคะ เพราะว่าเพราะวิตามินซีเนี่ยช่วยในในหลายๆหลายหลายๆมิติในกับร่างกายเรานะคะ ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงได้ด้วย แล้วลดสร้างภูมิต้านทานให้เราดีขึ้นด้วยนะคะ ฝากวิตามินซีไว้ด้วยค่ะสำคัญอีกนิดนึงที่ฝากไม่ได้คือ กระเทียมค่ะ กระเทียมนี้ก็เป็นตัวช่วยลดการอักเสบของในร่างกายเราได้หมดเลยนะคะ ถ้าสมุนไพรในร่างกายเราตัวไหนที่เรามีคือร่างกายเราไม่สมบูรณ์เนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวใช้กระเทียมเนี่ยในการที่ดูแลภายในได้เลยนะคะเราบอกแล้วสรรพคุณกระเทียมเนี่ยมีร้อยแปดพันเก้ามีเยอะมากๆนะคะ จริงๆก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองทานดู จริงๆเราบอกว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดค่ะ ใช้ระยะเวลาสองนาทีกับอาหารมื้อแรกของเรา และได้รับสารอาหารที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของเรานะคะ ถ้ายังไงฝากรบกวนช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ